สวัสดีค่ะทุกคน
Hello everyone.
ดิวอี้นัทธนิตนะคะ รับหน้าที่พิธีกรการพรีวิวการแข่งม้าครั้งนี้ค่ะ ซึ่งการพรีวิวการแข่งม้านะคะ ก็จัดทำขึ้นเพื่อการสันทนาการ เพื่อให้กีฬาแข่งม้าเป็นกีฬาสำหรับทุกคนที่ทุกคนเข้าถึงได้ค่ะ
And my name is Charles. I am the English commentator for the horse racing here in Thailand at the racetrack and also on the broadcast that we have for recreational and viewing purposes.
และในการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 ก็จะมีทั้งหมด 10 เที่ยวด้วยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะทำการพรีวิวให้แฟนๆ ได้ชมกันเลยค่ะ
And this coming Sunday, 19th of January, we have a horse racing meeting with 10 races on the card, and we're going to give you our selections and suggestions for each of these 10 races. So let's get going with race 1.
เที่ยวหนึ่งม้าไทยชั้น 7 ระยะ 1,100 เมตร
Race 1, the Country Bred Division 7, 7 runners, 1,100 meters.
เริ่มกันที่เบอร์ 2 นะคะ ออกัสวินค่ะ แบกน้ำหนักที่ 55.5 กิโลกรัมนะคะ ซอง 4 ขี่โดยจ็อกกี้อาชาวินค่ะ ฟอร์มนัดที่ผ่านมานะคะ เข้าที่ 5 ไว้ในระยะ 1,100 เมตรนะคะ นัดนี้ลงแข่งในระยะถนัดอีกครั้ง ก็ต้องตามเชียร์กันว่าจะคว้าชัยในนัดนี้ไปได้หรือไม่ค่ะ ม้าที่ถัดไปนะคะ เบอร์ 3 ค่ะ มงคลปรีชา แบกน้ำหนักที่ 55 กิโลกรัมนะคะ ซอง 6 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้นำซับ นัดที่ผ่านมาขี่เข้าที่ 2 เอาไว้ด้วยค่ะ ที่ระยะ 1,300 เมตรนะคะ หากโดดซองได้ดีแล้วก็รักษาตำแหน่งตอนโดดซองออกมานะคะ ก็น่าจะคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้เช่นกันค่ะ มาที่สุดท้ายค่ะ เบอร์ 1 ค่ะ เลิศมังกร แบกน้ำหนักที่ 56.5 กิโลกรัมนะคะ ซอง 5 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้บุญชนะ ฟอร์มการวิ่งยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ต้องดูความพร้อมของม้า แล้วก็หากทีมงานเนี่ยซุ่มซ้อมบวกกับการตระเตรียมความพร้อมมานะคะ ก็มีโอกาสได้ลุ้นกันในเที่ยวนี้ค่ะ สรุปสำหรับเที่ยวหนึ่งนะคะ ก็จะมีเบอร์ 2 เบอร์ 3 และเบอร์ 1 ค่ะ
Number 3, Mongkon Prisha. He delivered a very nice performance 2 weeks ago and almost had the win in the bag before losing it 50 meters away from the post. He will partner with the same jockey, Jockey Namsap. I'm hoping for a win here. Number 2, August Win. After a series of disappointing performances, he finished 5th for his last outing, and that showed a lot of improvement from his side. This is a rather small field, so I think he has a chance to be on the podium in this race. Number 1, Lot Mongkon. It's been a while since we have seen him in the winner's enclosure. However, this is a rather easy field, only 7 runners. If he takes the lead early, he has a chance to do well. So my numbers for race 1 are 3, 2, 1.
เที่ยว 2 ม้าไทยชั้น 4 ระยะ 1,100 เมตร
Race 2, the Country Bred Division 4, 10 runners, 1100 meters.
เที่ยวนี้เริ่มกันที่เบอร์ 3 นะคะ ขวัญใจดาวเหนือค่ะ แบกน้ำหนักที่ 55.5 กิโลกรัมนะคะ ซอง 4 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้สันติภาพนะคะ เป็นม้าฝีเท้าต้นค่ะ บวกกับจัดจ็อกกี้ดีนั่งหลังนะคะ ก็ต้องติดตามดูว่าจ็อกกี้สันติภาพจะรักษาตำแหน่งวิ่งจากหลังโดดซองได้ดีกันแค่ไหนค่ะ ถัดมานะคะเบอร์ 1 ค่ะ ดวงนาที แบกน้ำหนักที่ 56.5 กิโลกรัมนะคะ ซอง 1 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้อาชาวินค่ะ ฟอร์มการวิ่งล่าสุดนะคะ ขี่เข้าที่ 2 เอาไว้ที่ระยะ 1,300 เมตรค่ะ เที่ยวนี้หากโดดซองได้ดีก็มีโอกาสคว้าชัยเช่นกันค่ะ ม้าดีตัวสุดท้ายค่ะ เบอร์ 7 นะคะ เบนดิโก แบกน้ำหนักที่ 52 กิโลกรัม ซอง 10 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้ชิรากร นัดที่ผ่านมานะคะ ขี่เข้าที่ 5 เอาไว้ค่ะ ในระยะ 1,300 เมตรนะคะ นัดที่แล้วก็โดดซองช้าไปหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ยังไล่มาที่ 5 ได้นะคะ หากโดดซองได้ดีในนัดนี้ก็เชียร์กันถึงป้ายชนะได้เลยค่ะ สรุปสำหรับเที่ยว 2 นะคะ ก็จะมีเบอร์ 3 เบอร์ 1 และเบอร์ 7 ค่ะ
Number 3, Kwangjai Daonua. He was very impressive when he won as a maiden in early 2024. Since then, his performances were a bit low. However, last month, he gave a very nice third place in Division 4. If he repeats a similar performance, he could perhaps win. Jockey Santipap will partner with him again. Number 1, Duang Nati. His 2024 campaign was not very good. However, 2 weeks ago, he was the only one who could give a challenge to Danny Boy. He is an absolute fighter and will fight for the win. Number 9, Lucky Tan. First up from a break since 2023, the 5-year-old has a chance to do well in this field. He will be ridden by jockey Jatupon. He might need a few races to be good again, but he can place on the podium. So my numbers for race 2 are 3, 1, 9.
เที่ยว 3 ม้าไทยชั้น 5 รวมกับชั้น 6 ระยะ 1,100 เมตร
Race 3, the Country Bred Division 5 and 6. Full field of 14 horses, 1100 meters.
เที่ยวนี้นะคะ เริ่มกันที่เบอร์ 2 ค่ะ ดวงน้องเล็กนะคะ แบกน้ำหนักที่ 56 กิโลกรัม ซอง 12 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้อาชาวินค่ะ ม้าฝีเท้าต้นอีก 1 ม้านะคะ นัดที่แล้วก็ขี่เข้าที่ 9 เอาไว้ ในระยะ 1,300 เมตรนะคะ นัดนี้ได้ระยะเหมาะกับฝีเท้านะคะ ระยะลดลง 200 เมตรเลยนะคะ ก็อาจจะคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้ค่ะ ถัดมานะคะ เบอร์ 6 ค่ะ Star Play แบกน้ำหนักที่ 53 กิโลกรัม ซอง 5 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้อัศวินค่ะ นัดที่แล้วขี่เข้าที่ 6 เอาไว้นะคะ โดยจ็อกกี้รัชโรธรนะคะ นัดนี้จัดจ็อกกี้อัศวินเคยขี่มาเข้าที่ 1 ในระยะนี้เช่นกันนะคะ ก็ต้องมาตามลุ้นกันว่าจ็อกกี้อัศวินจะใส่ลูกขยันอะไรช่วยให้คว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้ค่ะ ม้าดีตัวสุดท้ายค่ะ เบอร์ 1 นะคะ ดร.มาติน แบกน้ำหนักที่ 56.5 กิโลกรัม ซอง 8 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้นิติกรค่ะ เป็นอีกหนึ่งม้านะคะที่โดดซองได้ดีตลอดเลยนะคะ มีฝีเท้าต้นค่ะ ฟอร์มล่าสุดเนี่ยขี่เข้าที่ 3 เอาไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องมาตามเชียร์กันค่ะ ว่าจะสามารถคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้ไหมค่ะ สรุปสำหรับเที่ยว 3 นะคะ ก็จะมีเบอร์ 2 เบอร์ 6 และเบอร์ 1 ค่ะ
Number 2, Duang Nonglek. She returns to a division that she has performed well in before. With jockey Achawin on board, she has a chance to win this race. Number 1, Dr. Martin. He likes short distances and will enjoy racing forward. Gate number 8 will not make things easy, but if he's able to take the lead early, he can try to hold on to a minor placing. Number 9, Jai Tongmi. Her past performances have been rather regular. Ridden by jockey Sengrung for the first time, she should be able to get a minor placing. My numbers for race 3, 2, 1, 9.
เที่ยว 4 ม้าเทศชั้น 3 ชุดขอรวมกับม้าเทศชั้น 4 ระยะ 1,200 เมตร
Race 4, the Thoroughbred Division 3B and 4, 1,200 meters for 12 runners.
เริ่มกันที่เบอร์ 10 นะคะ มังกรน้อยค่ะ แบกน้ำหนักที่ 51 กิโลกรัมนะคะ ซอง 5 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้คม ล่าสุดเข้าที่ 6 เอาไว้นะคะ ในระยะ 1,300 เมตรค่ะ นัดที่ผ่านมาขี่เข้าที่ 6 เนี่ยใช้จ็อกกี้ชานศึกนะคะ เป็นม้าที่โดดซองได้ดีเลย หากจ็อกกี้ใช้แท็กติกช่วยรักษาตำแหน่งตอนโดดซองก็มีโอกาสคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปเช่นกันค่ะ ม้าดีถัดมานะคะ เบอร์ 2 ค่ะวินเดอร์บาร์แบกน้ำหนักที่ 52 กิโลกรัมนะคะ ซอง 12 ขี่โดยจ็อกกี้อาชวินค่ะ ล่าสุดนะคะเข้าที่ 8 เอาไว้ ขี่เช็คฝีเท้าไว้ได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าโดดซองช้าไปนิดนึงค่ะ ก็ต้องดูว่ารอบนี้นะคะ ทีมงานเตรียมความพร้อมไว้มีโอกาสเชียร์ก็เชียร์กันให้ถึงป้ายชนะเลยนะคะ สุดท้ายค่ะเบอร์ 12 นะคะ Golden Boy ค่ะ แบกน้ำหนักที่ 51 กิโลกรัมซอง 9 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้วันมงคล เคยขี่เข้าที่ 6 ในระยะ 1,300 เมตรเอาไว้นะคะ นัดนี้ก็ยังมองว่าน่าติดตามเชียร์ค่ะ สรุปสำหรับรอบที่ 4 นะคะ ก็คือเบอร์ 10 เบอร์ 2 และเบอร์ 12 ค่ะ
So this is a race for foreign horses who had previous careers in other countries such as Malaysia, Singapore, Hong Kong, Macau, Australia, and are now racing in Thailand. As my winner, I went with number 10, Mongkon Noi. He started here with a second place, which sent him straight to Division 2. Since then, his performances have not been too good. However, he finds himself with similar conditions than the ones he finished second with. He gets a lightweight and a decent gate. I think he can win this race. Number 1, Mongkon Mongkon. He raced in Australia under the name Tsar, then in Malaysia under the name Pacific Navy. This is his first race in Thailand. He showed great things as a 2-year-old in Australia. Not too much as a 3-year-old. He only raced once in Malaysia and finished 10th out of 10. So he has not won a race since 2022. However, we have been hearing great things about him, and apparently he showed very Good things, very fast speed at training, and that's why I'm putting him in my selections. Number 12, Golden Boy. There was a lot of support on him last time, but he was not able to conclude well. I think he deserves another chance, and the 2024 champion jockey Wan Mongkon chose to ride him, which is a good sign. My numbers for race 4, 10, 1, 12.
เที่ยว 5 มาเทศชั้น 3 ชุดกอระยะ 1,200 เมตร
Race 5, the Thoroughbred Division 3A, 1,200 meters and 12 runners.
เที่ยวนี้นะคะ เริ่มกันที่เบอร์ 9 ค่ะ มังกรตอง 5 แบกน้ำหนักที่ 54 กิโลกรัมซอง 10 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้อมรฤทธิ์มาเทศจากสนามมาเก๊าค่ะ ทำผลงานได้ดีในซีซั่นของปี 2023-24 ไว้ได้ดีนะคะ โดยได้ 1 win และ 5 place ค่ะ ได้ที่ 2 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ได้ที่ 3 3 ครั้งค่ะ ก็ต้องติดตามดูกันค่ะว่าจะคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้หรือไม่นะคะ ถัดมาค่ะม้าดีถัดไปนะคะ เป็นเบอร์ 4 ค่ะ ขวัญใหม่นะคะ แบกน้ำหนักที่ 55 กิโลกรัมซอง 4 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้ชิรากร นัดล่าสุดนะคะ เข้าที่ 3 เอาไว้ค่ะ หากทีมงานเตรียมความพร้อมของม้ามาดีนะคะ เทคนิคของจ็อกกี้ก็มีโอกาสคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้เช่นกันค่ะ ม้าดีสุดท้ายในเที่ยวนี้นะคะ เบอร์ 3 ค่ะ ดาว TOT แบกน้ำหนักที่ 55.5 กิโลกรัมนะคะ ซอง 12 ขี่โดยจ็อกกี้พงศกรค่ะ นัดที่ผ่านมานะคะ ขี่เช็คฝีเท้าไว้สวยเลยค่ะ หากนัดนี้เตรียมความพร้อมมานะคะ ก็มีโอกาสคว้าชัยในนัดนี้เช่นกันค่ะ สรุปของเที่ยว 5 นะคะ คือเบอร์ 9 เบอร์ 4 และเบอร์ 3 ค่ะ
Number 9, Mongkon Tongha. This is his first race in Thailand. He raced in Macau under the name Carry On for Ages and showed great things there. And we saw how good those horses from Macau can be, you know, when Kun Somchai debuted too well 2 weeks ago. I'm hoping to see similar things here. It's a winner for me. Number 1, Mongkon Tongpet. The distance will suit him well. He finished third 2 weeks ago, but his time was actually pretty decent. I think he can place here. Number 8, Kun Tanchanok. I really liked what he showed on debut, where he finished third on December 22nd. He finished quite fast. I'm hoping for a similar performance here. If he does so, he can be on the podium. So my numbers for race 5 are 9, 1, 8.
เที่ยว 6 ม้าเทศชั้น 1 ระยะ 1,200 เมตร
Race 6, the Thoroughbred Division 1, 1,200 meters, 10 runners.
เที่ยวนี้เริ่มกันที่เบอร์ 1 ค่ะ Air Force One แบกน้ำหนักที่ 61.5 กิโลกรัมนะคะ ซอง 1 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้วันมงคล จัดจ็อกกี้ประจำค่ายนั่งหลังนะคะ แฟนๆ และ FC ติดตามเชียร์กันได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเบอร์ 6 ค่ะ ชามิงวิน แบกน้ำหนักที่ 55.5 กิโลกรัมนะคะ ซอง 10 ขี่โดยจ็อกกี้พลังชัยค่ะ ฟอร์มการวิ่งเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ น่าติดตามเชียร์กันมากค่ะ หากโดดซองได้ดีติดกลุ่มหน้าเนี่ยคว้าชัยไปได้ง่ายๆเลยนะคะ มาดีตัวสุดท้ายนะคะ เบอร์ 5 ค่ะ 1 ในใจนะคะ แบกน้ำหนักที่ 55.5 กิโลกรัมซอง 2 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้ณัฐวัฒน์ฟอร์มการวิ่งก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันนะคะสำหรับ 1 ในใจ ก็น่าติดตามเชียร์ติดตามลุ้นกันต่อนะคะ รอบนี้ทีมงานและจ็อกกี้ก็คงเตรียมความพร้อมมาดี ทุกคนก็ช่วยเชียร์กันด้วยนะคะ สรุปสำหรับเที่ยว 6 นะคะ จะมีเบอร์ 1 เบอร์ 6 และเบอร์ 5 ค่ะ
Number 1, Air Force One. He will be the favorite of many. You know, whenever the UK stable and jockey Wan Mongkon partner in Division 1, they rarely miss. Air Force One has recorded 3 wins in Thailand so far. 2 of them were with jockey Wan Mongkon. He will enjoy racing forward and will try to hold on to the lead until the end. Number 4, Tam Nai Jai. He is rather irregular, but showed great things 2 weeks ago. He will partner with jockey Sengrung. Again, I think these two make a great pair, and I'm hoping for a place here. Number 6, Charming Win. This is his toughest challenge yet. 3 races in Thailand so far and 2 wins. I'm excited to see what he can do in Division 1. He sure has the potential to do well. I'm hoping for a place here. So my numbers for race 6 are 1, 4, 6.
เที่ยว 7 ม้าเทศชั้น 2 ระยะ 1,200 เมตร
Race 7, the Thoroughbred Division 2, 1200 meters, 14 runners.
เที่ยวนี้นะคะ เริ่มกันที่เบอร์ 2 ค่ะ คุณสมชาย แบกน้ำหนักที่ 55 กิโลกรัมนะคะ ซอง 13 ขี่โดยจ็อกกี้ชันศึกค่ะ ได้ซองนอกนะคะ รอบนี้หากโดดซองได้ดีนำกลุ่มหน้าก็มีโอกาสได้นำยาวๆไปจนถึงป้ายชนะเลยนะคะ ก็ต้องดูว่าเทคนิคนะคะของจ็อกกี้ชันศึกจะช่วยอะไรน้องได้หรือไม่ค่ะ ถัดมานะคะเบอร์ 11 ค่ะ สตาร์ออฟอีสาน แบกน้ำหนักที่ 52 กิโลกรัมซอง 11 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้จตุพลค่ะ อีกหนึ่งม้าฝีเท้าดีในเที่ยวนี้นะคะ นัดที่แล้วขี่เข้าที่ 2 เอาไว้ค่ะ ก็ต้องดูกันว่าจ็อกกี้จตุพลจะมีแท็กติกอะไรช่วยให้คว้าชัยในนัดนี้ไปได้ค่ะ สุดท้ายนะคะเบอร์ 6 ค่ะ โมเมนตัม แบกน้ำหนักที่ 53 กิโลกรัมซอง 1 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้วันมงคลค่ะ นัดนี้ซองได้เปรียบนะคะ หากโดดซองออกมาได้ดี และรักษาระยะตำแหน่งนำกลุ่มหน้าไว้ได้ก็มีโอกาสคว้าชัยเช่นกันค่ะ สรุปสำหรับเที่ยว 7 นะคะ ก็จะมีเบอร์ 2 เบอร์ 11 และเบอร์ 6 ค่ะ
Number 2, Kun Somchai. He was very impressive on debut 2 weeks ago. He put a big break on the others. If he performs in a similar manner, he will be tough to beat, in my opinion. It's a tougher field, but I don't think that will bother him. Number 11, Star of Isan. He raced for the first time in Thailand 2 weeks ago and concluded very well with a second place.
He's still a bit immature in the way he runs, but he will improve and has a great pedigree as he is a son of Churchill. Number 6, Momentum, with 53 kilos to carry. He will find himself rather competitive in this field. He will be ridden by jockey Wan Mongkon, which will gather a lot of support. So my numbers for race 7 are 2, 11, 6.
เที่ยว 8 ม้าไทยชั้น 1 ระยะ 1,200 เมตร
Race 8, the Country Bred Division 1, 1,200 meters, 13 contenders.
เริ่มกันที่เบอร์ 7 นะคะ ทิวดอเกรค่ะ แบกน้ำหนัก 54 กิโลกรัม ซอง 11 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้พงศกร ชนะมาติดๆกัน 3 win แล้วนะคะ นัดนี้ขึ้นมาปะทะกับพี่ๆชั้น 1 ก็ต้องมาตามดูกันค่ะว่าทิวดอเกรจะสามารถคว้าชัยเป็น win ที่ 4 ไปได้หรือไม่ค่ะ ถัดมานะคะ เบอร์ 2 ค่ะ วันเฮง แบกน้ำหนักที่ 59 กิโลกรัมนะคะ ซอง 3 ขี่โดยจ็อกกี้สันติภาพ ยิ่งวิ่งยิ่งฝีเท้าดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันเฮง นัดนี้จัดจ็อกกี้สันติภาพนั่งคุมบังเหียนด้วย แฟนๆได้เชียร์สนุกกันช่วงทางตรงก่อนเข้าป้ายชนะแน่นอนเลยค่ะ มาที่สุดท้ายค่ะ เบอร์ 8 เลิฟเลิฟแบกน้ำหนักที่ 54 กิโลกรัมนะคะ ซอง 7 ขี่โดยจ็อกกี้อัศวิน เป็นอีกหนึ่งม้าฝีเท้าไล่กลุ่มหน้าได้ดีทีเดียวค่ะ ต้องดูกันนะคะว่าจ็อกกี้อัศวินจะใส่ลูกขยันอะไรพาม้าเลิฟเลิฟเบียดเข้าเส้นชัยตรงช่วงทางตรงสุดท้ายค่ะ สรุปสำหรับเที่ยว 8 นะคะ จะมีเบอร์ 7 เบอร์ 2 และเบอร์ 8 ค่ะ
Number 7, Tudor Gray. She is unbeaten in her career so far. 4 runs and 4 wins, including her trial. All of her wins were with extreme ease. Even though this is Division 1, it seems like she can win this one easily as well. She will be ridden by jockey Pongsakorn. Number 2, Wan Hang. Winner in Division 2 2 weeks ago. He has been regular in Division 1 lately. Santipap will ride him instead of choosing to ride Tudor Gray. This can be a sign. Let's see. Number 9, Chan Bun Nak. She would do better in Division 2, but I believe she can place in this race. She gets a decent gate and a jockey that knows her well. It's a place for me. So my numbers for race 8 are 7, 2, 9.
เที่ยว 9 ม้าไทยชั้น 2 ระยะ 1,200 เมตร
Race 9, the Country Bred Division 2, 1200 meters, 10 runners.
เริ่มกันที่เบอร์ 10 นะคะ แดนนี่บอย แบกน้ำหนักที่ 51 กิโลกรัมค่ะ ซอง 1 ขี่โดยจ็อกกี้จตุพล นัดที่ผ่านมานะคะ ชนะไปแบบสบายๆ ไร้คู่ต่อสู้เลยค่ะ แต่นัดนี้นะคะต้องวิ่งแข่งกับ Flying Fable ค่ะ ติดตามดูนะคะว่าม้าใดจะโชว์ฟอร์มการวิ่งได้ดีกว่ากันในรอบนี้ค่ะ ถัดมานะคะเบอร์ 2 ค่ะ Flying Fable แบกน้ำหนักที่ 57 กิโลกรัมซอง 9 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้พงศกรค่ะ น้ำหนักที่ต้องแบกเนี่ยนะคะหนักไปหน่อยค่ะ ส่วนฝีเท้าก็คงสูสีกันกับแดนนี่บอยนะคะ คงได้ไล่บี้กันในช่วงทางตรงก่อนเข้าไปชนะแน่นอนค่ะ สุดท้ายค่ะ เบอร์ 3 Strong Will แบกน้ำหนักที่ 56 กิโลกรัมนะคะ ซอง 6 ขี่โดยจ็อกกี้ราชยานนท์ หากโดดซองได้ดี คิดว่าน่าติดตามเชียร์มาก ๆ เลยค่ะ สรุปสำหรับเที่ยว 9 นะคะ จะมีเบอร์ 10 เบอร์ 2 และเบอร์ 3 ค่ะ
Number 2, Flying Fable. This is a race with two clear favorites, Flying Fable and Danny Boy. They were both bred in Australia and showed a great turn of foot. I chose Flying Fable as my winner because Pongsakorn is on board again and he delivered a masterclass ride when he won on board her 2 weeks ago. I think the pair can win this race. Number 10, Danny Boy, the other favorite, ridden by Jatupon. He will enjoy racing forward and will try to hold on to the lead until the end. He enjoys the 1,200 meter distance, but he's also a clear candidate for the win. The Quinella 210 will be very popular. He has a chance to win this race for sure. Number 5, Pao Hu. He did not perform too well in Division 1, but he now returns to Division 2, where he will have a clear chance to do better. He will be ridden by jockey Achawin, who knows how to ride him very well. So my numbers for race 9 are 2, 10, 5.
เที่ยว 10 ม้าไทยชั้น 3 ระยะ 1,200 เมตร
Race 10, the Country Bred Division 3, 1,200 meters and 11 horses.
เริ่มกันที่ Indie Storm ค่ะ แบกน้ำหนักที่ 55 กิโลกรัมซอง 3 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้วันมงคลค่ะ จัดจ็อกกี้ดีกรีแชมป์นะคะ แถมฟอร์มการวิ่งนัดล่าสุดก็ขี่เข้าที่ 6 ไว้ด้วยค่ะ นัดนี้นะคะ หากเตรียมความพร้อมมาทั้งม้าและจ็อกกี้ก็มีโอกาสคว้าชัยไปได้ง่ายๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เบอร์ 2 One More แบกน้ำหนักที่ 56 กิโลกรัมซอง 1 นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้อัศวิน นัดที่ผ่านมาขี่เข้าที่ 1 เอาไว้นะคะ นัดนี้ก็ยังคงน่าติดตามเชียร์ค่ะ ว่าจะเป็น win ที่ 2 ติดต่อกันได้หรือไม่นะคะ สุดท้ายค่ะเบอร์ 7 น้องวีย่าแบกน้ำหนักที่ 53 กิโลกรัมนะคะ ซอง 2 ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้จตุพล นัดนี้นะคะ จัดจ็อกกี้ดีคุ้มบังเหียนเลยนะคะ หวังว่าจะโดดซองออกมาได้ดีนะคะ จะได้มีโอกาสให้แฟนๆ ได้ลุ้นได้เชียร์กันจนถึงป้ายชนะเช่นกันค่ะ สรุปสำหรับเที่ยว 10 นะคะ จะมีเบอร์ 4 เบอร์ 2 และเบอร์ 7 ค่ะ
Number 2, One More. He is the only horse who has beaten Flying Fable so far. Well, to be fair, in that race, she did not have a very good run, so she is excused, but still, One More won with great ease and has a logical chance to do well in this race, and I believe he can win it. Number 7, Nong Via. Jatupon has been booked to ride her. She has not performed well in a while, but the jockey change should do great things, I believe. The stable is very confident with Nong Via this time. I think she can be on the podium. Number 4, Indie Storm.
Winner in Division 4 back in November. This is a tougher challenge, but he can count on jockey Wan Mongkon to give him the best race possible. So my numbers for race 10 are 2, 7, 4.
แล้วก็ครบแล้วนะคะสำหรับการพรีวิวการแข่งม้าทั้ง 10 เที่ยวของพวกเราค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ที่เพจ The Royal Bangkok Sports Club Racing นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมกันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็จะอัปเดตบนเพจนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้แฟนๆ โชคดีแล้วเจอกันวันแข่งวันอาทิตย์ที่ 19 นี้นะคะ
Thank you very much for tuning in. Thank you for watching the media selections we just gave you. In the meantime, of course, don't forget to like, subscribe to the Royal Bangkok Sports Club Racing channel to see all the race replays, all the documentaries we put out, and all the info that we give you, not only on YouTube, but you can also follow us on Facebook, Instagram, and TikTok as well. In the meantime, we'll see you this coming Sunday, 19th of January 2025 at the racetrack or on the broadcast. Thank you very much for watching. That's a bye for now.